ไม่มีอะไรทำเลย เบื่อจริงๆ จานก็ไม่ได้ล้างเหรอเนี่ย โอ้ย ตู้เย็นก็เปิดไม่ได้เหรอเนี่ย มันเปิดยังไงของมันดูทีวีดีกว่า พบกับ Grand Theft Auto 5 ให้คุณได้มากกว่า Niko สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ร้านจันเจ้าเต่ากระจาย ก็มันยังไม่ลง PC จะเล่นยังไงแล้วคอนโซลก็ไม่มีสักเครื่อง ถามว่าอยากเล่นไหมมันก็อยาก แต่เกิดเป็น Niko มันผิดตรงไหนเนี่ย หาอะไรทำเนี่ย ไม่งั้นจิตใจมันฟุ้งซ่านอู้ คุณตำรวจ ทำไมทำอย่างนี้เราไม่ลงมาดูด้วยนะ คุณตำรวจ คุณชนผมเอากระจกแตก ผมขอโทษ อุ้ย ตำรวจลงมาได้ยังไง ลงมาทางประตู ประตูยังไม่ทันจะเปิด โอ้โหยิงเลย ผมไม่มีปืนตำรวจใจเย็น ผมไม่มีปืน ผมมีแต่ไม้เบสบอล ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว โอเค ผมไม่ยุ่ง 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 ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอย่างนี้เลย ผมไม่ผิดจริงๆนะเนี่ย ผมโดนตำรวจชนแล้วโดนตำรวจไล่ทำไมเนี่ย โอ้ ไม่ได้มีความเข้าใจอะไร อุ้ย รถ เอ้า คว่ำวิ่งหนีก็ได้ ตำรวจยังไม่เลิกไล่อีก นี่ผมโดนชน อย่าเข้ามายิงขู่ ยิงขู่ เอาชน เอาปืนลั่น เอ้ย ขอรถหน่อย ขอรถหน่อยครับ ขอรถหน่อย โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ไปแล้ว คุณตำรวจอย่าเข้ามาครับ ยิงขู่ ยิงขนาดนี้ยังจะกล้าเข้า อุ้ย ข้างหลัง อย่าตำรวจ อย่าเปิด อย่าเปิด รถผมล็อกมาดี มันเปิดได้ยังไงเนี่ย เป็นเพราะความเครียดของ Niko เลยทำให้ชีวิตเขาวุ่นวาย หากคุณมีปัญหาเดียวกับเขา เราขอแนะนำสิ่งนี้ Grand Theft Auto Complete Edition ให้คุณได้เล่น เอ้ย เดี๋ยวขับรถแป๊บนึง อย่าเพิ่ง ชนเลย โอเคต่อ ให้คุณได้เล่น <laughs> Grand Theft Auto ภาคเก่าๆ ได้อย่างไม่มีขอบเขต ภายในประกอบไปด้วยภาค Vice City San Andreas Grand Theft Auto ภาค 4 รวมถึงภาคเสริมทั้ง2ภาคด้วย โอ้ my god มันคุ้มค่า เกือบคว่ำแล้วไงล่ะ ที่สำคัญคือหาซื้อได้ง่ายๆ แม้ว่าเกมจะล็อกโซนประเทศเราก็อ้าว แม้ว่าเกมจะล็อกโซนประเทศเราก็ตามนะครับ รู้ก่อน จริงๆแล้วมันไม่ผิดนะครับเนี่ย ที่ปกติแล้วเราเห็นว่าเราต้องหนีตำรวจอะไรก็ตามแต่มันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็ได้ครับ เพราะมันโดนรถชนไง และยิ่งคนชนเป็นตำรวจอีกเราก็ต้องหาความเป็นธรรมดิ เอ้า เมืองนี้มันจะรถชนอะไรกันบ่อยๆ เอาตำรวจก็อยู่ตรงหน้าแล้วยังไม่รู้เรื่อง แท็กซี่จ่ายค่าเสียหายมาเลย บอกมาเลยเอาเท่าไหร่ เท่าไหร่เหรอ เท่าไหร่เหรอ เอ้า ตำรวจก็เห็นอยู่ว่าผมโดนชนข้างหน้า ไปตัดแว่นได้แล้วนะ เอายิงอีก ไม่มีคนไม่มีทางสู้ก็ยังจะยิงผัก ผลไม้ ให้ผักถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย เอาตายเลย